สวัสดีพี่น้องอรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะ
ตอนนี้ไง
เต้ยลาเสร็จแล้วค่ะ ตอนจะเออขนิ่งขนาดเลย
ทำไมเล่จังเลยอ่ะ
แน่มากมันไม่ มันไม่ถือไฟ มันไม่ถือไฟ อันนี้มงกุฎใหม่ของหอยนะคะ มงใหม่ของหอย ถ้าไม่ใส่โกมันก็จะไม่สวย
โอ้ยสวยยังไม่ตา
ต้องใส่โกบอ
แต่ว่าข่อยลองใส่กระโปรงเอา สวยยังไม่ตาเนาะ
สวยมั้ยบอ ก็สวยแล้วนะคะทุกคน
ไปแล้วแหละสีนาแหล่จักหน่อย
สวยแล้วค่ะดีสวยแล้วนี่
หกโมงเช้าพอดีเลยค่ะ วันนี้เราเดินทางกันต่อที่
สเก็ต
ศรีสะเกษปางกู ใกล้บ้านน้องบอย
ใจอยู่ในบ้านนี่
มันชื่อมันชื่อบ้านอะไรนะ
ไม่ไม่ไม่เราอยู่ในเมืองเลย
อะไรปังปังอะไร
ปางก
ปังกูเออบาง
ู ปางกูว่าแม่นบาง
ปัง ปังปังนะ ปังกูโอ้ย รัง
ปางกูค่ะ แต่เราจะกลับไปนอนที่สารคามก่อนนะคะ
โอ้ยอย่าลืมไปเอาชุดให้หนูนะ
ชุดอะไร
บอกพ่อแล้วเปิดไปรออยู่ไหน
เราจะกลับไปนอนที่สารคามก่อนนะคะทุกคน กลับสารคามก่อนแล้วก็จังสิเดินทางไปปางกูนะคะทุกคน เช้าแล้วค่ะ บ๊ายบา
หาทางเขาให้ข่อยเนี่ย
ย บ่ขาวนี่นี่
โอ้ยเมย์จะว่า โอ้ยหลัง
เออไม่ไม่ไม่ทั้งนี้ขาวแล้ว
ข้าวเหรอ
ยิ้มสวยไปแล้วนะทุกคน เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามคืออันอย่างนี้เบอร์สองไหมยังเกาะโตยังเกาะ บี หนึ่ง บี สอง บี สามไหมว่าเป็นกล้วยหอมเด้
เอาไอ้นั่นแม่ เทเลหอมจอมสนเอาเทเลทับบี้เหรอ
อะไร ไม่ เออ
เทเลทับบี้แม่
อันที่อยู่ในหลุมนะ
หมดเวลาสนุกแล้วสิ
แล้วสิบายบาย
หมดเวลาสนุก
เออนั่นแหละ